โคตรจะจึงโคตรจะแม่นหกเจ็ดงวดติดโอ้โหเอายังไงดีอะเอายังไงดีอะเอายังไงดีอะ เอายังไงดีอะ เอายังไงดีอะ โอ้โหเอายังไงดีอะยังไงดีอะเอายังไงดีอะ เอายังไงดีทุกคนแม่นไหมจ๊ะ ขอคนละหนึ่งเสียงโอ้ยจะไม่สามตัวแบบทำไมไม่สี่สี่เก้าอะไรก็ได้ที่มีแบบ เออบนล่างได้ไหมล่ะ เจ็ดเจ็ดเก้าสองสามอู้แต่แบบ ช่ำนะช่ำนะ ช่ำนะ กินไหมล่ะกินไหมล่ะกินว่าแล้ว กินไหมล่ะกินไหมล่ะ ยังไงอะยังไงอะ ยังไงอะไหนใครบูชาสามารถโชคลาภบ้างใครบูชาวัตถุมงคลเจ๊นุ๊กบ้างคะ ใครบูชาวัตถุมงคลเจแล้วเจ๊นุ๊กพูดสี่หางนะ มี มีอะไรอ่ะ มีเก้าสี่มีสามสองมีสามเก้าแล้วก็มีสองเก้า ยังไงถ้าไม่ซื้อของฉันฉันก็ไม่ให้แล้วอันนี้จริงๆแล้ว จริงๆอันนี้มันไม่ได้เป็นการบังคับมันเป็นการที่สัจจะวาจา มันเป็นสัจจะวาจานะคะคือแบบ สัจจะวาจาจบสัจจะวาจานั้นสำคัญนะจ๊ะ นะจ๊ะ โอเคเดี๋ยวปักไลน์แอดให้นะคะสั่งซื้อสินค้าเจ๊นุ๊กนะคะเจ๊นุ๊กให้มาหกอันนี้งวดที่ห้าที่หกแล้วค่ะ อันงานงวดที่ห้างวดที่หกแล้วค่ะนะคะอันไหนใครได้กี่งวดแล้วนะคะใครได้กี่งวดแล้วจ้า สองตัวร่างสองสามสามสองสองสามสามสองปังปุริเยโอ้โหช่ำช่ำลอตเตอรี่มีมีสองสามสามสองมีสองสาม อุ้ยสองสามอยู่นี่สองสามอยู่นี่ อุ้ยแบบอุ้ยสองสามอยู่นี่อุ้ยชาม สองสามสามสองอุ้ยสองสามอยู่นี่ สองสามสามสองนะคะอุ้ยชาม บอกเลยว่าชามอุ้ยถ้าสี่เก้านะบอกเลยว่า โอ้โหสองอ่างงวดที่แล้วห้าหนึ่งอาสั่งซื้อสินค้าเจ๊นุ๊กทักไลน์ค่ะทักไลน์เลยค่ะทักไลน์ได้เลยค่ะ ทักไลน์ได้เลยค่ะสองสามนะคะสองสามสามสองสองสามสามสองวิชาม ชาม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 จ้า นะคะนะสั่งซื้อสินค้าเจ๊นุ๊กนะคะ วัตถุมงคลไหนใครบูชาวัตถุมงคลเจ๊นุ๊กไปแล้วปังบ้างขอเสียงหน่อย โอ้ยฉันก็หนักเก้าสี่เหมือนกันค่ะเอาจริงเจ๊หนักสี่ตัวที่เจ๊ให้เก้าสี่สามสองเก้าสี่สามสองสามเก้าสองเก้าอ่ะไม่เชื่อดูคลิปไม่เชื่อดูคลิปดูคลิปเจ๊นุ๊กพูดในคลิป พูดในคลิปจ้ะนะคะลงในบ้านเท่านั้นแนวทางจะลงให้ในบ้านทำไมสะถ้าเชื่อบ้านถ้าสามสองไปอยู่บนนะมีสิทธิ์แตกสามตัว นะคะถ้าสามสองไปอยู่บนนะอ่ะไม่เชื่อฟังคลิปค่ะฟังคลิป ฟังคลิปได้เลยจ้าฟังคลิปได้เลยจ้า ฟังคลิปได้ฟังคลิปฟังคลิป สวัสดีค่ะแม่ค่ะนะคะรู้ว่าแม่อ๋อ นี่หลักฐาน หลักฐานหลักฐานเน่ สามเก้า เน้นเน้น สอง สามสอง หลักฐาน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 ขอโชว์หลักฐานหน่อย เก้าสี่ สามสอง อ่าอ่า สามเก้า ยังไงสองเก้า สองเก้า อ่ายังไงล่ะอ่าแล้วไม่เท่าไหร่นี่จ้ะ ให้ นี่จ้ะแจกหน้าเพจอีกจ้า แจกหน้าเพจอีกจ้านี่สามสองแล้วก็เก้าสองสามจ้า ให้จริงไม่จริงให้จริงไม่จริงจ้านะคะทุกคนลอตเตอรี่นะคะเห็นไหมนะคะไหนใครบูชาใครบูชานะคะสั่งทักแอดมินได้เลยและแถมฟรีเข้าบ้าน วี ไอ พี ตลอดชีพทักด่วนค่ะถ้าไม่ซื้องวดหน้าอันนี้พูดจริงไม่ลงให้หน้าเพจและอย่ามาหาว่าอุ้ยเจ๊นุ๊กมั่นเล่นตัว ฉันไม่เคยขอค่าฉันไม่เคยบอกนะ ค่าน้ำค่าน้ำใจค่ากาแฟค่าอะไรไม่เคยพูด ฉันไม่เคยบอกนะใครสนใจบูชาทักและแอดที่ปักหมุดได้เลย ซื้ออย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ซื้ออย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ค่ะทักและแอดที่เจนุกปักหมุดได้เลยค่ะทักและแอดที่เจนุกปักหมุดได้เลยค่ะนะคะแอดนุกแปดแปดแปดแอดนุกแปดแปดแปดค่ะให้มาหกงวดติดแล้วค่ะหกรอบติดติดแล้วจ้าหกรอบติดติดแล้วจ้าหกรอบติดติดแล้วจ้า งวดที่หกแล้วค่ะนะจ๊ะก็ ระวังเพจปลอมระวัง TikTok ปลอมด้วยนะคะเจ๊นุกเนี่ยค่ะมีแค่ นะคะถ้าจะเข้าบ้านเจ๊นุกนะคะต้องเออบูชาวัตถุมงคลแถมฟรีเข้าบ้านนะคะ แถมฟรีเข้าบ้านนะคะแถมฟรีเข้าบ้านนะคะ บูชาวัตถุมงคลไหนใครได้สองสามอ่ะมันพูดอ่ะเจ๊พูดตัวเน้นเจ๊พูดตัวเน้นค่ะเจ๊พูดตัวเน้นหมายพูดตัวเน้นนะสี่หางนะคะเจ๊พูดตัวเน้นทำคลิปลงทำคลิปลงนะพูดตัวเน้นว่าเก้าสี่สามสอง เก้าสี่สามสอง สามเก้าสองเก้านะคะทุกทุกคนตัวที่เจ๊พูดอ่ะเป็นตัวที่เจ๊ชอบแล้วอัด นะคะเอาตรงเอาตรงตัวที่เจพูดผมบูชาข้อมือถุงทองเรียกทรัพย์มาครับเฮงเฮงยกโชควัตถุบูชานะคะอยากเลือกอะไรเลือกได้เลยมีเหรียญล็อกเลขนะคะ อันนี้ข้อมือถุงทองข้อมือถุงทองข้อมือถุงทองนะข้อมือถุงทอง ร้อยแปดเก้าส่งฟรีนะคะแล้วข้อมือถุงทองเรียกทรัพย์เหรียญล็อกเลขเหรียญล็อกเลขสองร้อยห้าสิบห้าบาทส่งฟรีค่ะแล้วก็น้ำมันตรึงจิตน้ำมันตรึงจิตค่ะน้ำมันตรึงจิตนะคะสองร้อยแปดสิบเก้าบาทส่งฟรีสามอย่างนี้หกร้อยแปดสิบ หกร้อยเก้าสิบแปดบาทส่งฟรีบูชาอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ นะคะนะคะนะคะ